นิทานอีสปเรื่อง แมวกับเทพธิดา จัดทำโดยนางสาวพัชราภาปางนอก นางสาวพรณภาบุญนำ นางสาวปานทิพย์ชาวนาแปน แมวตัวหนึ่งรักกับชายคนหนึ่ง มันขอร้องเทพธิดาให้ตนได้กลายเป็นสาวงาม เทพธิดาเห็นใจและสงสารจึงเสกให้มันกลายเป็นสาวงาม เมื่อชายหนุ่มได้เห็นเข้าเขาจึงหลงรัก และได้แต่งงานกับมัน เมื่อทั้งสองอยู่ด้วยกัน เทพธิดาต้องการรู้ว่าเจ้าแมวยังมีนิสัยเดิมอยู่หรือไม่ จึงทดสอบด้วยการเสกหนูตัวหนึ่งลงไปกลางที่ที่ทั้งสองอยู่ เมื่อเจ้าแมวในร่างหญิงสาวเห็น และมันก้มตัวลงวิ่งไล่หนูและวิ่งสี่เท้าเพื่อตะปบหนู เทพธิดาเห็นดังนั้นจึงผิดหวัง แมวในร่างหญิงสาวไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยเดิมๆได้ จึงเสกให้มันกลายร่างเป็นแมวตามเดิม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าสันดานเปลี่ยนยาก